ด้วยค่าการกลั่นขนาดนี้ เอสโซจะเป็นหุ้นเพียงตัวเดียวเลยที่ทลายข้อจำกัดของตัวเองที่เกิดมาตั้งแต่ เข้าตลาดหุ้นเลย ผมแนะนำเลยว่าถ้าท่านถือแล้วอดทนได้นิดนึงนะไปถึงเดือนเก้าเดือนสิบนะ หุ้นหุ้นที่เกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น ซัสโก้ เอ่อ บาร์ พวกนี้ น่าสนใจมากนะครับโรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยจะไม่โดนราคาก๊าซสูงกว่านี้อีกแล้ว
เพราะ
เต็มที่ก็เท่าเดิม
เพราะ
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกได้เลยว่า Margin จากไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ไปสู่ไตรมาสที่สี่ปีนี้มีแต่ขึ้นไม่มีลง
กลุ่มโรงกลั่น กลุ่มสถานีบริการน้ำมัน และกลุ่มโรงไฟฟ้า ขอเริ่มจาก Outlook กลุ่มโรงกลั่นก่อนครับ พี่หมูครับ ดีไม่ดีครับ
โรงกลั่นตอนนี้ต้องเรียกว่าดีมากๆครับดีกว่าเดือนที่แล้วอีก คือถ้าท่านดูนะครับหุ้นโรงกลั่นอาจจะมีบางวันย่อบ้างแต่โดยเฉลี่ยแล้ว
อืม
sideway up
ครับ
เล่นเป็นรอบวันๆ สองสามวันเราอย่างเอสโซเนี่ยตอนนี้จะมาสิบเอ็ดบาทละสตาร์ก็ไปสิบสอง สิบสามละ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเดือนนี้ผมเชื่อว่าเอสโซสตาร์นะครับไทยออยล์ บางจากเนี่ย น่าจะบวกไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากวันนี้จากวันนี้ราคาที่เห็นวันนี้ นะครับเช่นเอสโซเนี่ยน่าจะไปสิบสองบาทโดยประมาณ
อืม
นะครับ สตาร์น่าจะไปสักสิบสี่บาท นะครับแล้วก็ตัวบางจากน่าจะไปสักสามสิบแปด สามสิบหก สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะฮะไทยออยล์ก็น่าจะทะลุหกสิบขึ้นไป นะครับ
ครับพี่ พี่หมู
วันนี้อาจจะมีนิดหนึ่ง
พี่หมูครับ ครับ อ่าแบบไม่
ครับเชิญครับ
ไม่ได้คาดคั้นนะฮะ โรงกลั่นที่เด่นที่สุดในมุมมองของพี่หมูเนี่ยตกลงใครครับ
เสือฮะ
เอสโซเหรอ
อ้าวผมเอสโซตลอดเลยผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะผมพูดเอสโซมาสองเดือนสามเดือนแล้วคุณยุทธนา
ครับ ครับ
ผมผมไม่ใช่เกิดปีเสือผมผมไม่ได้เกิดปีหมูแต่ชื่อหมูแต่ผมตอนนี้ชอบเสือครับ เพราะปีเสือครับ
ขอ ขอเหตุผลไม่เยอะไม่เกินสักสามข้อว่าทำไมคิดว่า
โอเค
ทำไมชอบเอสโซเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ครับ พี่หมูครับ
หนึ่ง เขามีความโดดเด่นในเรื่องการหาวัตถุดิบน้ำมันที่ได้มาจาก Exxon Mobil เหมือนกับเชฟรอนที่ให้ช่วยสตาร์ปิโตรเลียมอันนี้เหมือนกันแต่ดีกว่ากลุ่มปตท.ผมตอบอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งมีผลมากต่อกำไรสองนะครับเขาผลิตแก๊สโซลีนเยอะมากเลย เยอะกว่ากลุ่มปตท.ประมาณห้าถึงห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
พอๆกับสตาร์ปิโตรเลียม
ครับ
ซึ่งตอนนี้แก๊สโซลีนดีมากๆดีกว่าดีเซลอีก สามนะครับเขามีปั๊มที่ขยายตัวแล้วก็ได้ประโยชน์อานิสงส์เป็นกลุ่มปั๊มไป นะฮะและสุดท้ายนะครับ ด้วยค่าการกลั่นขนาดนี้ เอสโซจะเป็นหุ้นเพียงตัวเดียวเลยที่ทลายข้อจำกัดของตัวเองที่เกิดมาตั้งแต่ เข้าตลาดหุ้นเลย
อืม
อ๋อข้อจำกัดนั้นคืออะไรคุณรู้ไหมคุณยุทธนา
คืออะไรพี่
เอสโซเนี่ยเคย วิ่งโรงกลั่นสูงสุดคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งชีวิตเขาเลยนะ คำถามคือทำไมแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทำไมคนอื่นเขารันกัน เก้าสิบห้า ร้อยหนึ่ง
อืม
แม้แต่บางจากตอนนี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าหนึ่ง เขาห้ามส่งออก ส่งออกได้น้อยมากเพราะว่าแม่เนี่ย Exxon Mobil จะเอาสิงคโปร์ส่งแทนเพราะโรงใหญ่กว่าถูกประหยัดต้นทุนดีกว่า
ครับ
สองนะครับ เขาจะเน้นขายในประเทศที่ผ่านปั๊มเป็นหลัก พอผ่านปั๊มปุ๊บเมื่อก่อนเขาไม่ขยายปั๊มเดี๋ยวนี้ขยายเยอะ อ่าเราที่สังเกตเดี๋ยวนี้เขาเมื่อก่อนห้าร้อยไม่ไม่เปลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยจะแปดร้อยแล้วนะครับเอสโซเนี่ย ทั้งประเทศไทยนี่จะแปดร้อยปั๊มแล้วนะ แล้วก็อีกสุดท้ายเนี่ยคือ เขาไม่มีข้อจำกัดเรื่องพาราไซลีนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการผลิตตัว aromatic เขาเรียก chemical ตัวหนึ่งอ่ะซึ่งขาดทุนตลอดเวลา ทำให้เขาเนี่ยวิ่งกำลังวิ่งไม่ได้ไกลตอนนี้เขาปิดตัวนี้ไปเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว พอปิดไปปุ๊บตอนนี้ไม่มีข้อจำกัดผมถึงใช้คำว่าตอนนี้เสือตัวนี้ไม่มีข้อจำกัดเขาทลายข้อจำกัดของการเติบโตเพราะฉะนั้นท่านจับตาดูให้ดีนะครับว่าไตรมาสที่สองเนี่ย โหเอสโซนี่จะกระโดดเลยกำไรเนี่ย
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมารวมกันอยู่ในไตรมาสที่สองหมดเนี่ยคือสิ่งนี้จริงๆที่ผมพูดเนี่ยคุณใช้ได้กับสตาร์ปิโตรเลียมคุณใช้ได้กับไทยออยล์คุณใช้ได้กับบางจากแต่
อืม <clears throat> ครับ ครับ อืม <clears throat>
ทั้งหมดเนี่ยไม่ดีเท่าเอสโซนั่นเอง
อืม ชื่อ ชื่อหมูแต่เลือกเสือ
ใช่
เอสโซ่
<chuckles> ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วแล้วไม่ต้องห่วงครับนี่ไม่ใช่เสือร้องไห้ครับ
ราคา ครับเชิญครับพี่หมู <chuckles>
<laughs>
จับเสือใส่ถังพลังสูงนะ รุ่นรุ่นใหญ่ก็จะจำได้
โอ้โฮคุณยุทธนา ถ้ารุ่นใหญ่จะรู้ถ้ารุ่นเด็กไม่รู้แล้วครับ
ไม่รู้แล้ว ผมไม่พูดแล้วพี่ <chuckles> เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อ เอสโซ เป้าปลายปีสักเท่าไหร่ครับ พี่หมูครับ เอสโซ ครับ
สิบ สิบสองสี่ครับ
สิบสองบาทสี่สิบ นะครับ แก็ปประมาณ สอง บาท ถ้าเทียบกับราคาในกระดานณขณะนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับเอสโซ
ครับ
นะครับ นะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับ ขอ Outlook เพราะว่า หนึ่ง Outlook กลุ่มโรงกลั่น พี่หมูบอกว่าดีและโอกาสดีมากด้วย
ไปแล้วฮะ
อันนี้กลุ่มแรกนะครับ
ปั๊มครับ
ขอขยับไปที่กลุ่มสถานีบริการน้ำมัน พวก โอ อาร์ พี ที จี อะไรอย่างเงี้ย มองเป็นยังไงบ้างครับ กลุ่มสถานีบริการน้ำมันครับ พี่หมูครับ
โอ อาร์ ก็คืออย่างนี้ครับกลุ่มปั๊มเนี่ยไตรมาสที่สองอาจจะลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสที่หนึ่ง เนื่องจากว่ามันมีวันหยุดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า margin จะดี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรก็คงยังจะดีต่อเนื่องจากธุรกิจลงปั๊มน้ำมัน แต่ว่าธุรกิจที่โดดเด่นกว่ามากมากเลยเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของ non oil
Non oil
ก็คือถ้าถ้าเป็น โอ อาร์ ก็คือกาแฟนั่นเอง แล้วอื่นๆนะครับถ้าเป็น บริษัทอื่นอาจจะไม่ชัดถูกไหมครับอาจจะไม่ชัด ตอนนี้กาแฟโอ้โหขายกันดีมากนะครับมีทั้ง Delivery Delivery ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือตอนนี้ จะเห็นว่าข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่า โอ อาร์ เองเนี่ยเข้าไปซื้อกิจการที่เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ เครื่องดื่มใช่ไหมครับแล้วล่าสุดเนี่ยวันนี้เพิ่งประกาศเองนะครับว่า ไปทำตั้ง joint venture ในการที่จะทำ ธุรกิจเติมน้ำมันเครื่องบิน
อืม อืม
คุณคุณคุณ เอ่อคุณยุทธนานึกออกใช่ไหมครับว่าหุ้นบาร์ไง
ครับ
บาร์นี่คือเติมน้ำมันเครื่องบินใช่ไหมครับแล้วโออาร์
ครับ
เนี่ยขายน้ำมันเครื่องบินแต่คราวนี้เขาไปไกลขั้นหนึ่งก็คือไปทำธุรกิจที่เติมน้ำมันเครื่องบินด้วย ที่พนมเปญ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ จะกลายเป็น ตัวสำคัญหลักอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้การบินมันกลับมาชัดเจนมาก ทั่วโลกเดี๋ยวถ้าเมืองจีนเปิดผมว่าเมืองจีนเนี่ยน่าจะเปิดตุลาขึ้นไป แล้วตอนนั้นนะโอ้โห demand เครื่องบินจะมากันถล่มทลายเลย ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมแนะนำเลยว่าถ้าท่านถือแล้วอดทนได้นิดนึงนะไปถึงเดือนเก้าเดือนสิบนะ หุ้นหุ้นที่เกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Susco เอ่อ บาร์ พวกนี้ น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า
ครับ
ได้ สองสาม เดือนเนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจส่วนปั๊มเนี่ยผมว่า
อืม
สองเดือนข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเวลาที่เขาจะค่อยๆขยับขึ้นมานะโอ
อืม
อาร์ ผมมองไปที่สามสิบ ก่อนแล้วก็ stage ต่อไปก็จะเป็นสามสิบสาม นะครับ พี ที จี ก็จะมองที่สิบแปดไปถึงยี่สิบ นะแล้ว Susco เนี่ยผมมองประมาณสี่บาทนะ เพราะว่ามันมีแรงส่งจากตัวส่งออกแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องบินด้วย นะก็เลยส่วน พี ที จี เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นปั๊มเพียวเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี upside น้อยหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเลือกโดยสรุปเนี่ยผมจะชอบ
ครับ
Susco กับ โอ อาร์
อืม
สองตัวครับ
พี่ ถ้าให้เหลือ ตัวเดียว พี่หมูเลือกใครครับ?
ถ้าเอาตัวใหญ่ก็ต้อง โอ อาร์ ครับแต่ถ้าเกิด Susco เนี่ยมันตัวเล็กไงฮะมันมัน
โอเค ครับ
มัน liquidity มันน้อยนิดนึง
ครับ
คือบอกฝรั่งเนี่ยเขาเขาเล่นไม่ได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าหลายหลายแล้วท่านอาจจะลงทุนได้ก็แนะนำครับ
ครับ ครับ จะมีใครกล้าคาดคั้นพี่หมูขนาดนี้เนี่ย <chuckles> จะมีใครกล้าบังอาจ
อ๋อไม่ไม่จริงๆเราก็ต้องบอกให้ชัดเนาะ
<chuckles>
อ่าแล้วก็มัดเอาไว้มา
<laughs> <laughs> นะครับเอาละครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มอะไรนะฮะกลุ่มที่สาม
ต่อมาขอไปที่กลุ่มโรงไฟฟ้าครับพี่หมู เดี๋ยวนะพี่หมู โรงไฟฟ้าเนี่ย เวลาดอกเบี้ยขึ้นขึ้นเขาก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหม บอนด์ยิวสูงๆก็ไม่ชอบอีก
อืม
แล้วถ้าน้ำมันแพงๆ
อืม
เอส พี พี ก็บอกว่าต้นทุนมันพุ่งนะ ผลักภาระไปยังผู้ซื้อก็ไม่ได้ แล้วตกลงโรงไฟฟ้าเนี่ยมีแง่มุมมองที่ดีบ้างไหมครับพี่หมูครับ
โอ้โหแหมคุณพูดอย่างกับว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยอะไรภาษาอะไรบรรยากาศมาคุมากเลย
ชงชง
<laughs> ผมใช้คำโบราณอีกแล้วเนี่ย เอางี้แล้วกันครับโรงไฟฟ้าเอาข้อแรกเอาถอยหลังมาจากข้อที่สามก่อน
ครับ
ราคาก๊าซเนี่ยผมบอกท่านเลยท่านอย่าไปคิดว่าราคาน้ำมันขึ้นราคาก๊าซมันจะแพงเหมือนกับไตรมาสที่สี่กับหนึ่งไม่ใช่ครับผมตอบท่านเลยไม่ใช่ โรงไฟฟ้า เอส พี พี เนี่ยจะไม่โดนราคาก๊าซสูงกว่านี้อีกแล้ว
เพราะ
เต็มที่ก็เท่าเดิม
เพราะ
สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยสี่สิบอ่าเพราะเหตุผลที่หนึ่ง เราจะนำเข้า แอล เอ็น จี ที่เป็นสปอตน้อยลง
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการผลิตในประเทศไงครับตัวหลุมเอราวัณเนี่ยซึ่งเป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปกติจะผลิตได้ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม เอ็ม เอส ซี เอฟ ดี ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย จาก สี่พันห้าร้อย ที่ประเทศไทยใช้ทั้งหมด ก็คือมากกว่าหนึ่งในสี่ แล้วมีปัญหาที่ที่ที่เราทะเลาะกับเชฟรอนอะไรเนี่ยคุณคงได้ยินนะนะแล้วลงมาเหลือสองร้อยเมื่อเดือนเดือนสี่ ตอนนี้จะกลับขึ้นมาประมาณสี่ร้อยค่อยๆกลับขึ้นมานะครับเป็นสี่ร้อยประมาณปลายปีเป็นหกร้อยกว่า ประมาณปีหน้า ขึ้นมาสองร้อยนี่เยอะนะคุณยุทธนาสองร้อยเนี่ยคือการนำเข้า แอล เอ็น จี ล้านสองล้านตันนะ ซึ่งซึ่งเยอะแปลว่าเราจะนำเข้า แอล เอ็น จี ที่เป็นสปอตซึ่งราคาสูงมากๆมากขนาดไหนหรอตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบแปดเหรียญนะครับ
อื้อฮือ
ราคาในประเทศไทยเนี่ยขนาดน้ำมันขึ้นปรับไปปรับมาแล้วนะคุณคุณยุทธนายัง สิบสาม สิบห้า เหรียญเอง ผมถามว่าถ้าคุณเอา สิบสาม สิบห้า เหรียญ มาแทน ยี่สิบแปด เหรียญนะมันจะลงไหมอ่ะ
อืม
อ่าประเด็นที่หนึ่งนะ
ลงลง
ประเด็นที่สอง แอล เอ็น จี ตลาดโลกตอนนี้ไม่ได้วิ่งตามน้ำมันนะครับ คุณไปดูนะราคาขนาดก๊าซที่ยุโรปนะ แอล เอ็น ก๊าซที่ยุโรปอะตอนนี้ มันเคยขึ้นไป สองถึงสามร้อย ยูโรนะต่อเมกะวัตต์อาวตอนนี้ลงมาเหลือแปดสิบสี่เองนะ
ครับ ปกติมันตามกันไม่ใช่เหรอพี่หมู มันจะ lag time มันหก
ไม่ไม่ฮะ
เดือนไม่ใช่เหรอพี่
มันตามความตกใจของคนฮะ
อืม
ไม่ฮะไม่อันนั้นมันเป็นสูตรของประเทศไทย ผมก็เลยบอกว่าใช่ฮะมันตามน้ำมันแต่ว่าถึงคุณใส่สูตรเข้าไปเต็มที่น้ำมันหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญเลยนะคุณยุทธนาวันนี้นะ
ครับ
ราคาก๊าซอ่าวไทยก็ไม่เกิน สิบสาม สิบห้า เหรียญ
อืม
แต่ที่เราเจอเหตุการณ์ไตรมาสสี่กับหนึ่งเนี่ยที่ราคาก๊าซของ เอส ซี พี กระโดดไปแบบสี่ร้อยกว่าเหรียญบาทเนี่ย ต่อหน่วยเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราไปนำเข้า แอล เอ็น จี จากตลาดโลกเข้ามาเป็นสปอตด้วยไม่ใช่เป็นสัญญาด้วยนะ ถ้าเป็นสัญญาเนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งมันยังอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เหรียญเอง แต่เป็นสปอตคุณทราบไหมว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ สามสิบแปด เหรียญนะ ไตรมาสที่หนึ่งอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่อ่าวไทยไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย เรายังจ่ายแค่สิบเหรียญอยู่เลย
อืม อืม
คุณเข้าใจยังว่า คือคนไม่เข้าใจนึกว่า โอ้โห น้ำมันขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก๊าซต้องขึ้นมหาศาลบานตะไทยเลย บอกไม่ใช่ครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเจอในไตรมาสที่สี่กับหนึ่งเนี่ย มันหนักกว่าเยอะ
อืม แรงกดดัน
ผมก็จะเข้าใจผมพูดไหม
ที่มายังโรงไฟฟ้าอย่าง เอส พี พี พี่หมูกำลังจะบอกว่ามันน้อยลงหรือมันถึงขนาดปลดล็อกมันยังไงพี่
ผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมแอสซูมว่าน้ำมัน หนึ่งร้อยสามสิบ ผมเคยไปคำนวณ ราคาก๊าซจะไม่ลง จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ไปเรื่อยๆ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ
ครับ
ปกตินี่ สองร้อย กว่าบาทเองนะ นี่ สี่ร้อยสี่สิบ
อาๆ
นี่คือเกือบเท่าตัวเลยนะ
ครับ
แต่ผมจะบอกให้ว่าราคาค่าไฟมันจะขึ้น
อืม
ที่รัฐบาลประกาศ สิบหก ตังกว่า สี่เดือนแรก แล้วก็อีก ยี่สิบสี่ ตัง สี่เดือนที่สอง บุกทบทบขึ้นไปนะ
เอฟที
ทบขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วครั้งที่สามเนี่ยประกาศออกมาแล้ว สี่สิบ ตังเลยนะ
อืม
เยอะๆนะครับ เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยก็คือว่า ต้นทุนเลวที่สุดคือเท่าเดิม สูงเท่าเดิม
อืม
ถ้าดีหน่อยก็อาจจะลดลงนิดหน่อย แต่ไม่เยอะ
ครับ
แต่ราคาขายขึ้นแน่นอน ผมใช้คำว่าขึ้นแน่นอน
โอเค
ขึ้นไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านก็บอกได้เลยว่า
อืม
มาร์จิ้น จากไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ไปสู่ไตรมาสที่สี่ปีนี้ มีแต่ขึ้นไม่มีลง
ปลดล็อกเอสพีพีป่ะพี่หมู
แม้ท่านจะเชื่อว่าราคาน้ำมัน หนึ่งร้อยสามสิบ ไปตลอดเลยนะ ท่าน ท่านเชื่อว่าน้ำมัน
จะ
หนึ่งร้อยสามสิบ ตลอด ท่านก็ต้องเชื่อว่า Margin เอส ซี พี ก็จะขึ้นอยู่ดี
อืม
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ อันนี้ไม่ใช่เอ่อ
ครับ
เอ่อ เพราะฉะนั้นผมเรียนอย่างนี้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แน่นอน และถ้าท่านไม่เข้าใจลึก เอ่อ ลึกซึ้งหน่อยเนี่ย ท่านจะงงไงว่า เอ๊ะ เอ้ย บางคนบอกราคาน้ำมันขึ้นก๊าซก็ขึ้นแบบใช่ครับ แต่มันขึ้นแค่หนึ่งส่วนสามของน้ำมันเองนะ แต่เวลาท่านไปเอา
อืมๆ
แอล เอ็น จี มาเนี่ย เต็มร้อยเลยนะ โดนเข้าไปเต็มร้อยเลยนะ
ครับ
มันมัน มัน มันเทียบกันไม่ได้ครับ มันเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้
พี่พี่หมู พี่หมูครับ ตกลงมันแค่ลดแรงกดดันโรงไฟฟ้า เอส พี พี หรือว่าดีขนาดปลดล็อกแรงกดดันไปเลยครับ
หมดล็อกเลย เพราะว่า
โอเค
ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยขาดทุนหรือเท่าทุนเลย ผมถามว่าจากเท่า ผมก็พูดแล้วว่าต้นทุนไม่มีทางสูงกว่าเดิม มีแต่จะเท่าเดิมหรือลดลงนิดหน่อย
อืม
ส่วนราคาขายสูงกว่าเดิมแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันไม่มีแย่กว่าไตรมาสหนึ่งแล้วอะครับ
โอเค โอเค
มีแต่ดีกว่ามากหรือน้อย เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านเลยว่าราคาตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าใครท่านใครเข้าใจนะฮะ ท่านซื้อ ผมว่าบีกริมเนี่ย ปีนี้ท่านเห็น สี่สิบ อะ อย่างน้อยอะ
เด่นที่สุดในกลุ่มโรงไฟฟ้าตกลงใครครับพี่หมู
บีกริมครับ
บีกริมพาวเวอร์
เพราะว่าบีกริมจะเป็นหุ้นที่คนเข้าใจว่าโดนหนักที่สุด
ใช่
แล้วตอนนี้อย่างที่ผมอธิบาย เมื่อมันไม่ใช่
ครับ
มันจะกลับมา ตอนนี้ผมพูดจริงๆนะ มันยังติดเส้นเดียวอย่างที่คุณเห็นเนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย
เส้นสองร้อย
แต่ผมเชื่อว่าปีนี้มันทะลุ
เส้นสีแดงนะ
แต่มันไม่ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันทะลุนะ มันต้องอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ครับ
ท่านท่านท่านอย่าเพิ่งบอกมาอีกทีบอกเอ้ยยังไม่ทะลุเลย
พี่หมู เส้นเส้นสองร้อย
ไม่ได้นะ อันนี้เร็วไปหน่อยนะ
เส้น สองร้อย วันแบบ อี เอ็มเอที่ผมใช้
สามสิบเจ็ดสามสิบแปด
สามสิบเจ็ดบาท สิบสอง สตางค์ อะตีสักสามเจ็ด
อ่า ผมว่าไปผมว่าปีนี้ทะลุ
สามแปดอะ อ่า
จริง ผมว่าปีนี้ทะลุครับ
นะ ซื้อไหมครับ บีกิม ถ้าซื้อเป้าปลายปีสักเท่าไหร่พี่หมู
ผมมองน้อยที่สุดก็ทะลุเส้นสีแดงอ่ะ
อ่ะสามแปด
ก็คือสามสิบแปด อ่าถึงสี่สิบ
โอเค
ผมมองตรงนั้นเป็นหลัก
โอเค
แล้วผมจะเป็นสไตล์ว่าถ้าผมศึกษามาผมจะยืนยันเลยนะ
ได้
เหมือนบ้านปูผมยืนยันทุกวันเลยนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าบ้านปูอย่างที่ผมเรียนนะฮะ หุ้นปราบเซียน
เออ แต่สงสารพี่หมูนะ
เพราะนั้นผมไม่ใช่เซียน เพราะมันไม่ได้ปราบผม
โอ้ แต่ช่วงนั้นเห็นใจพี่หมูจังเลย
<laughs> ผมไม่ใช่เซียนนะครับ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ ผมเป็นแค่ analyst ธรรมดา
นะ กับเด่นสุดในกลุ่มโรงไฟฟ้าพี่หมูเลือก บีกริม พาวเวอร์ นะครับ เป้าปลายปีมีลุ้นตั้งแต่ สามสิบแปด คือเส้น สองร้อย วัน แล้วก็
ใช่ครับ
อาจมีลุ้นถึงใกล้ๆ สี่สิบ บาทนะครับ
สี่สิบ ใช่ครับใช่
ครับ หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus ศูนย์ศูนย์แปด ของเราครับ ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับ โดยขวัญใจคนเดิมครับ อาจารย์เอ คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับ รอบสดรอบจริง วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สิทธิ์เก่าได้แต้มต่อ สิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยนะ โปร หก เดือน หก ครับ สมัครหนึ่งบวกหนังสือลงทุน หนึ่ง เล่ม สนใจติดต่อสอบถามทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ